สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้เรามาตัดหญ้าด้วยกันนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยเกือบจะทุกวันเลยค่ะ ทำให้หญ้าขึ้นเร็วมาก หญิงมอจะเริ่มเลาะรั้วก่อนนะคะ เพราะว่ารั้วอยู่ติดกับถนนเลยค่ะ ดีนะที่ไม่ใช่หญ้าที่ตัดยาก มันเป็นเพียงต้นดอกกระดุมทองค่ะ แต่มันก็รกไม่สวยงามนะคะรู้สึกว่าบริเวณนี้จะมีต้นกระถินยักษ์ด้วยค่ะ เพราะว่าที่ฝั่งตรงข้ามเขามีต้นกระถินเต็มไปหมดเลยค่ะ เวลาลมแรงๆมันก็พัดเม็ดมันมา แล้วก็กลายเป็นต้นงอกขึ้น เวลาฝนตกถึงจะถอนได้นะคะ ตอนนี้รากมันฝังลึกแล้วต้องใช้วิธีขุดอย่างเดียวค่ะ หลังจากตัดหญ้าแล้วจะให้เด็กๆมาขุดให้นะคะ ตอนนี้มอตัดมาใกล้จะถึงริมรั้วสุดแล้วค่ะ เมื่อเราตัดสุดขอบรั้วแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปที่เดิมนะคะ เริ่มกลับมาใหม่ค่ะ เพราะว่าหญิงหมอต้องตัดทีละครึ่งนะคะ มีหลายๆคนเป็นห่วงเป็นใยบอกว่าทำไมต้องรีบตัด หญิงหมอตอบได้เลยค่ะว่า หญิงหมอจะต้องทำการผ่าตัดสายตา ในเมื่อเราจะผ่าตัดแล้วเราก็ต้องรีบเคลียร์บ้านช่องของเราให้สะอาดสะอ้านไว้ เผื่อว่าหลังจากผ่าตัดเราจะยกของหนักไม่ได้ เราจะทำอะไรหนักๆไม่ได้อีกแล้ว นอกจากทำงานเบาๆค่ะ หญิงหมอต้องขออนุญาตหยุดพากย์เสียงก่อนสักครู่นะคะ เพราะว่าไม่ถนัดค่ะ ไหนจะสะพายเครื่องตัดหญ้า ไหนจะใช้โทรศัพท์คุยอีกนะคะ เมื่อตัดสุดริมรั้วแล้วก็จะไปตัดตรงที่ต้นดอกเข็มอีกช่วงหนึ่ง จากนั้นก็ไปที่สนามหน้าบ้าน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ย้ายมาตัดที่สนามหน้าบ้านใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ขอกราบขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ช่วยดูคลิปและดูโฆษณาให้นะคะ หากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ